นทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ดวงเจ้าพ่อเจ้าแม่คือราศี ราศี กันครับ
นั่นไง
ราศีกันเนี่ย ชอบบ่นเหลือเกินว่ามีเคราะห์มีภัย โหนที่ไหนในประเทศนี้ก็ต้องทายอย่างนี้ด้วยราหูนั้นโคจรทับชะตาเกิด ราหูคือดาวแห่งโลภะโทสะโมหะทับชะตาเกิดของชาวราศีกันก็แปลว่าชาวราศีกันถูกเช็คบิลและเช็คบิลไปยาวไกลที่สุดคุณทำใจไว้เลยเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าหลังจากนั้นดวงรุ่งแต่จะรุ่งตามบุญที่คุณทำ แปลว่าในช่วงนี้ก็รีบไปทำบุญสร้างกุศลไปสักการะพระเสาร์พระราหูคู่มิตรซึ่งเป็นเทพที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีที่วัดเจ้าอามอย่างนี้เป็นต้นหรือจะไปทำบุญบวชปฏิบัติธรรมและน้อมนำอุทิศบุญให้เทพพระราหูก็จะเปลี่ยนแปลงจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีแต่อย่างไรก็ตามที ความเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็จะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาคือความเป็นคนที่คนอื่นเขายกย่อง เขานับถือในน้ำใจแล้วเขาเกรงใจแล้วเรามี power อันเกิดจาก คนเคารพนับถือความเป็นคนจริงคนตรงถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณเป็นคนจริงคนตรงหรือไม่คุณได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แน่นอนแม้กระทั่งช่วงนี้นะครับให้หวยคนก็แม่นเป็นช่วงที่พูดอะไรก็เป็นไปตามนั้นเป็นช่วงที่มีความสมหวังสมปรารถนาโดยไม่ต้องต้องการมากนัก ก็แปลว่ามีอำนาจในความเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่จะปรากฏเกิดขึ้นจากว่าราหูทับจุดเกิดและดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจรไปร่วมดาวพฤหัสบดีและดาวอาทิตย์ในเรือนวินาศวินาศแปลว่ามีอำนาจอย่างลึกลับมีบารมีมีตำแหน่งอย่างลึกลับเนื่องจากดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชคในเรือนวินาศก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจนึกไม่ถึงคิดไม่ถึงบนการมีอำนาจบารมีที่คนขนานนามว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนชัดเจนคิดดีทำดีพูดตรงคิดตรงในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมจะน้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ดวงชะตาในช่วงนี้จะมีเกณฑ์เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้แก่ราศีกันฟันธงครับ
ค่ะเชิญค่ะ หมายถึงคำพูดนั่นแหละเนาะเวลาเราพูดอะไรคนก็จะฟังคนก็จะชื่นชอบ
ใช่ครับผม
อืม
คนก็จะอยากถามหาเออเห็นไหม
ครั้งก่อนมารายการเราบอกว่างานน้อยเงินน้อยอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้เป็นไงงานเยอะเงินมากมหาศาล
ตอนนี้ ก็งานน้อยแต่ว่าเงินเยอะครับพี่ลิงฮะ
อืม
อืม
ก็คือมันก็อาจจะเป็นแบบโชคของเราด้วยดวงด้วย
คือได้ทำแล้วได้เต็มเม็ดเต็ม
เออ
อย่างเช่นสมมุติว่าเมื่อก่อนจะทำงานแบบอีเวนต์หลาย
หน่วย
ๆ งาน แต่อย่างสมมติว่าโชคดีได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา
ค่ะ
มันก็จะได้เงินมาเยอะ แต่ก็จะทำงานน้อยลง
ค่ะ อืม
อืม
ประมาณนี้มันก็ถ่ายแค่วันเดียวสองวันอะไรประมาณนี้
เออแต่ก็ชื่นใจเนาะผู้รับเหมาก็เอาไปหมด
ครับ ก็ตอนนี้ก็พยายาม
เดี๋ยวก็ร้องไห้
<laughs> มันเศร้าเหรอ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกพี่ลิงเพราะว่ามันผ่านตรงนั้นไปแล้ว
มันทน
ตกแต่งเสร็จแล้วก็เหลือเหลือน้ำท่วมอย่างเดียวครับผม
เดี๋ยวเอาใครไปอยู่ด้วยเอาใครไปอยู่ด้วย
ยังเลยครับก็มีพ่อแม่ครับผม
จะจะเข้าไปอยู่บ้านเดียวกันไหม
ก็
เป็นลูกที่น่ารักมากทำไมรู้ไหมคนเราถ้าจะโชคดีแล้วเนี่ยก็ต้องทำบุญด้วยบุญที่ควรทำมากที่สุดก็คือการ กตัญญูกับพ่อกับแม่อีกไม่กี่วันนี้จะถึงวันแม่ด้วยนะคะก็อยากจะให้ชาวๆใช้เวลาและคุณผู้ชมทุกท่านใช้เวลาช่วงดีๆแบบนี้เนี่ยเข้าไปหาคุณแม่อยู่ใกล้ๆคุณแม่หาเวลาไปเยี่ยมท่านพาท่านไปรับประทานอาหารไถ่ถาม
ครับผม
อืม
สารทุกข์สุขดิบและที่สำคัญต้องมีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยเพราะว่าท่านจะได้ชื่นใจ
ฮะ ครับผม อ
อ่า
วันนี้ชาวอาจจะหาไม่ทันเจ้มีมาให้
่า ครับ ขอบคุณรายการด้วยเจ้
นี่
ครับผม
<laughs> มายุกมาลุกมานี่เอามาเลย
ครับผม นะฮะ
เอามา
เด็กๆเด็กๆนี่เอาไปฝากคุณแม่นะจ๊ะเอาไปฝากคุณ
โอ้โห ครับผม
นี่นะครับ
แม่หวังว่าคงจะถึงมือแม่นะลูกนะ
แน่นอนไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่ซัดในรถหมดเลยนะ
แม่ผมชอบทานมาก
อ่า
บางวันพ่อต้องไปตามที่ถ้ำเพราะว่าแม่แม่ปีนขึ้นไปเก็บรังนก
อ่ะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะมีเรื่องต้องจำมากมายแต่วันแม่ปีนี้นะคะอย่าลืมมอบสก๊อตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นที่ผสานคุณประโยชน์ของรังนกแท้สีเหลืองทองและจมูกข้าวญี่ปุ่นที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองให้กับคุณแม่ด้วยนะคะนี่ฝากไปให้คุณแม่ด้วย
ครับผมขอบคุณคร
เอามอบให้ด้วยนะครั
บ
ขอให้คุณแม่น้องชาวมีสุขภาพร่างกายที่แข็ง
บอ่าพี่ชาวรับโฟโต้เอ อ อ่า
ขอบคุณ
แรง
มอบให้นอกจากพี่ชาวนะครับผมจะได้รับสก๊อตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปให้คุณแม่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ทุกท่านนะครับอีกสิบเอ็ดราศีพี่หนุ่มแหม่มแล้วก็ผมนะครับก็จะได้กิฟต์เซตนะครับจากสก๊อตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปคนละหนึ่งชุดด้วยนะครับ
ค่ะ คนละหนึ่งชุดด้วยค่
ครับผมอาขอ
เอาไปให้คุณแม่หรือ
ะ
เสียงปรบมือครับ
ผู้ใหญ่นะครับ
นี่
มอบรังนกให้กับพี่ลิงเลยนะครับ
นี่
โน้นเขามีแล้ว
ผม
นี่นี่เขามี
ของเมียนี้
นี่เออ
แล้วพวกเรามีคนละชุดนะคะ
โอ้แจ๋ว
คนละชุดนะครับ
ทุกคนด้วยเอาไปฝากคุณแม่
เลย
อ่
ค่ะ
ครับผม
า
หวังว่าคงไม่ดื่มหมดนะคะถึงคุณแม่แน่
อ๋อถึงคุณแม่แน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาให้รายการด้วย
ถึงคุณแม่แน่นอน เอออ่ะขอบคุณน้องเชาเชา
ครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับผม ตอบถูกทั้งหมดเก้าคนนะคะแต่จับธงหกคนค่ะ และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ค่ะไหนหกคนขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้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 
นี่นี่เป็นไงมีหมอนวดแล้วนี่ยัง
มีมาโอ้มีมาด้วยมีมาด้วยเออ
อ่า
เชิญจับเลยจ้าโอเคอย่าเพิ่งดึง
ฮะ
พี่กับแก
เอาคนอื่น เอาละเว้ย
พี่แท็กมีเปล่าพี่แท็กจับเปล่าไม่มี
พร้อมหนึ่งสองสาม
ว่า
บิ๊กครับ
เว้ย
เพราะฉะนั้นนะคะเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส เป็นของน้องบิ๊กค่ะ รับไปเลยรับไปเลยเห็นไหมขอบคุณผู้ร่วมศึกทุกท่านนะคะสิบสองท่านสิบสองราศีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมอย่าลืม นิดนึงไปดูละครเวที
ของน้องหญิงนะคะใช
ของน้องหญิงนะครับรัชดาลัย
่
วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆค่ะก็สิบสอง สิบสาม สิบสองวันแม่ใช่ไหมสิบสามก็พาคุณแม่ไปดูเลยรอบแรก
เอ อ
ใช่
นี่ค่ะ
นี่อ้าวช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
อาทิตย์หน้าเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวค่ะศึกสิบสองราศีเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใกล้ถึงวันแม่ วันสำคัญของ เราทั้งหลาย ไม่มีแม่ไม่มีเราแต่เกิดมาแล้ว พ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราอาจจะล้มหายตายจากหรือท่านอาจจะไม่ได้เลี้ยงเราหรือจะได้เหตุผลใดๆก็ตามทีอย่าเอาเหตุทั้งหลายนั้นมาเป็นเหตุในการตั้งแง่ว่าเราไม่มีแม่ไม่มีพ่อไม่ใช่ตัวเรานั้นต้องระลึกนึกถึงพระคุณถ้าแม่เขาไม่ได้เลี้ยงดูเขาคงจะมีเหตุของเขาแต่เขาอุ้มท้องมาเก้าเดือนล่ะ นั่นคือความหมายพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ได้สอนให้ย้อนกลับไปเช็คบิลกับพ่อกับแม่ สอนแต่ให้นึกถึงการมีพระคุณและการตอบแทนคุณวันแม่แห่งชาติวันที่สิบสองสิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถือว่าเป็นพระแม่ของแผ่นดิน พระองค์คือผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทำโครงการต่างๆมากมายทั้งโครงการศิลปาชีพทั้งสิ่งต่างๆที่เป็น พระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าสู่ดินและเราก็ต้องนึกถึงแม่ของเรา วันแม่พาแม่ไปทำบุญหรือจะไป ซื้อข้าวซื้อของที่แม่อยากได้ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ก็ให้ไปวัดไปทำบุญแล้วน้อมอุทิศบุญให้แม่ ถ้าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ก็โทรไปหาแม่สักหน่อยได้ไหม หรือหาโอกาสแวะเวียนกลับไปหาท่านให้ท่านได้ชื่นใจ แม่ยังไงก็เป็นแม่ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นแม่ผู้เป็นแม่ให้กำเนิดหรือจะเป็นแม่คุณผู้เลี้ยงดูคุณหรือจะอะไรก็ตามทีบุคคลผู้ใดที่ยกไว้เป็นแม่ถือว่ามีพระคุณอันสูงสุดขณะที่บ้านเมืองมีเหตุเพศภัยหลายๆประการพาแม่ไปกราบไปไหว้พระแม่อันสำคัญในแผ่นดินพระแม่เจ้าจามเทวีวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนย่าโมวีรสตรีที่วัดสาลอยจังหวัดนครราชสีมาถ้าทางใต้ก็แม่นางยาวัดนางพญาภูเก็ตเท้าเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเมื่อไปทำบุญสร้างกุศลแล้ว เราน้อมบุญ ถวายแด่แม่ของแผ่นดินข้าพุทธเจ้าขอน้อมกุศลผลบุญกุศลผลทานนี้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอพระองค์ทรงพระเจริญ เพราะนั้นเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราคนไทยควรจะระลึกนึกถึงเพราะนี่คือความดีใครนึกถึงแม่ใครรักแม่ใครมีความกตัญญูต่อแม่คนนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ผ่านเหตุเพศภัยนานาประการพรจากแม่นั้นประเสริฐไม่ว่าแม่จะอยู่แห่งไหนในโลกนี้หรือไม่อยู่ในโลกนี้แล้วคุณสามารถระลึกนึกถึงแม่ได้ในหลายสถานะในความเป็นชาวพุทธในวาระคล้ายวันแม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะเป็นเครื่องช่วยเตือนจิตเตือนใจให้เราระลึกนึกถึงแม่กันอีกครั้งหนึ่งอีกวาระหนึ่งครับ
โพลิพัทจัดให้